สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงเมามอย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  วันนี้นะจ๊ะก็ไม่ได้มาแต่งหน้าอะไรยังไง วันนี้จะมาอวดของพอดีว่าช่วงนี้กระแสของเซเลอร์มูนกำลังมาแรงนะจ๊ะตึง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 เขาไม่ได้เต้นอย่างนี้ปะ พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองอะไรอย่างนี้ก็คงเป็นยุคเราอะนะเพราะว่ามันก็ฉลองครบ20ปีช่วงนี้ก็จะมี ของที่เป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นพรีเมียมออกมาฉลองครบ20ปีนี้เยอะมากๆแล้วก็มีหลายอย่างมากๆฉัน ก็ชอบแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบเป็นแฟนที่แบบซื้อทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีอยู่บ้างก็เลยจะเอามาอวดนิดหน่อย นะจ๊ะ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะก็จะมาเอาของที่มีอยู่ มาให้ดูมาอวดให้ดูกันละกันว่ามีอะไรบ้างเซตแรกก็จะเป็น ปากกาอันนี้เสียใจมากเลยได้มาไม่ครบคือจริงๆอ่ะอีตอนที่ไปซื้อมันก็เห็นอยู่ครบนะไม่รู้แบบเบลอยังไงก็ไม่รู้สึกไม่หยิบมาแล้วแบบฉันไปซื้อตอนประมาณบ่ายๆแล้วก็พอกลับมาถึงบ้านตอนเย็นก็แบบมาเช็คแล้วอุ้ยตายแล้วฉันลืมหยิบมาหยิบไม่ครบในรุ่นเนี้ยหยิบมาไม่ครบลืมหยิบสีแดงเชื่อไหมวันรุ่งขึ้นน่ะฉันแบบรีบไปห้างตั้งแต่แบบห้างเปิดปรากฏว่าไม่ทันใครก็ไม่รู้สอยไปละอดเลยก็เลยมีอยู่แต่ว่าไม่ครบสีขาดสีแดงไปสีหนึ่ง อยู่4อัน แกะให้ดูมาแกะเลยดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็น ปากกานะมันเป็นปากกาแต่ว่า มันสามารถยืดออกมายาวๆได้ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้จ้า พลังแห่งดวงจันทร์จะต้องทำแกะเองนี่ ซึ่ง ดึงออกมายืด ได้มันจะเป็นยาวๆอย่างนี้ก็แบบว่าโห ใช่อ่ะฉันแบบแกหยุดนะ อะไรแบบนี้ใช่ปะ <laughs> ก็น่ารักดีหัวก็จะเป็นอย่างนี้ ยาว36เซนยืดมาแล้วเนี่ยยาว36เซน ก็แบบว่าใครที่ทำงานอยู่แล้วก็แบบจะต้องมีประชุมกับลูกค้าก็สามารถใช้ตัวนี้ในการที่จะ present งานของคุณได้ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นแผนงานงบประมาณประจำปีของเราอะไรอย่างนี้ ก็เก๋ๆนะแล้วก็มันมีตรงเนี้ยให้แบบว่าเอาไปติดได้ใช่ไหมส่วนของบางคนแบบว่าดึงออกแล้วก็แบบพี่คะมันแบบ มันไม่ใช่ปากกามันไม่ใช่นะคะบางคนเถียงในส่วนของปากกานะคะจะต้อง อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ใช้วิธีหมุนเอาคือดึงจะไม่ออก ก็ดึงออกมานิดนึงแล้วก็หมุน ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้จ้า ปากกา ถึง แค่นี้ค่ะ ก็คือจริงๆประโยชน์มันก็ เอาไว้สะสมด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากจะเขียนก็เอาไปเขียน แต่ว่าถามว่าจริงๆเขียนแล้วก็ปิดยาก มันก็ปิดยากอะนะ ก็ ให้มันแลดูมีคุณค่าอย่างนั้นแหละ เขียนไป ด้านข้างก็จะมีอย่างเงี้ย มีดาว 3 ดวงเห็นไหม แล้วก็จะเขียนว่าเซเลอร์มูน นะจ๊ะ จะมีของปลอมมาขายปะวะ คงไม่มั้ง ตัวเนี้ยฉันซื้อมาในราคา 1,500 เยนได้มั้ง แต่ขอบอกว่าณเวลานี้นะคะ มันกลายเป็นของที่หายากมากๆ แล้วก็คือมันเป็น limited edition เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำมาแล้วก็หมดแล้วก็คือหมดเลย ยังไม่ได้ทำอีก มีของบางอย่างที่เขาทำขึ้นมาอย่างเช่นว่า ก่อนหน้านี้จะมีแป้งใช่ไหม แป้งสำหรับแต่งหน้านั้นฉันก็ไม่ได้ซื้อแพง ลิปสติกก็แพง รู้สึกว่าจะมีตอนนี้จะมีลิปมันที่เขาทำมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็มันหมดไป แล้วเขาก็ทำอีก กำลังทำอีก ซึ่งของพวกนี้จะต้องสั่งซื้อในเว็บไซต์ แล้วก็จองล่วงหน้า อย่างสมมติว่า ลิปที่เขากำลังเปิดจองอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้คือเดือน 6 วันที่ 17 คือ เขาจะน่าจะปิดรับจองประมาณสิ้นเดือนมั้ง คือพอปิดรับจองปุ๊บ เขาถึงจะเริ่มทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องสั่งล่วงหน้ากว่าจะได้ก็แบบนานนะ อย่างตอนลิปสติกเนี่ย ก็จองตั้งแต่เดือน 7 ปีที่แล้ว แล้วก็ครึ่งปีอะกว่าจะได้ประมาณ เพิ่งจะได้กันเมื่อประมาณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ก็อันเนี้ยก็ยังไม่มี เขายังไม่ได้ทำอีกนะ ก็เลยกลายเป็น ของที่หายากมากๆ ซึ่ง ราคาปกติมันประมาณ 1,500 เยน ตอนนี้ถ้าหาซื้อในเว็บนะคะ ราคาจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 3,000 ขึ้นไป และก็จะมีบางคนที่เขาซื้อแบบครบเซต แล้วเขาก็ขายยกเซต บางที่ขายเป็นหมื่น คือเซตหนึ่งเป็นหมื่นเยน เพราะว่าเขาเอาไว้ขายพวกคนที่เขาสะสมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กลายเป็นของหายากมาก ฉันก็ได้มา4แท่งจริงๆก็อยาก ถ้าได้อีกแท่งหนึ่งเนาะ เป็น5แท่งก็แบบเอาไปประมูลได้เป็นหมื่นเลยนะเว้ย ก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามีแล้วก็ จะเอาไปประมูลดีไหมนะ อะไรเงี้ย เอาไปปล่อยประมูลก็เฮ้ยมันก็ได้กำไรอยู่นะ ต่อไปก็จะมีแกรู้จักกาชาปองใช่ไหม ที่ ใส่เหรียญแล้วก็หมุนๆน่ะ มันจะมีที่เป็นตุ๊กตาแบบเนี้ย คืออันเนี้ยเราไปหยอดมาเราไม่ได้ซื้อยกเซต คือว่าอันนี้ก็แพงนะ หยอดครั้งนึงต้อง300เยนนะ ปกติมันจะ200เยนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็แอบแพงนิดนึง 300เยน 2อันก็600เยน ฉันโชคดีมากเลย ฉันหยอดได้ พระเอกกับนางเอกพอดีได้เซเลอร์มูนกับคุณหน้ากากทักซิโดมา น่ารักอ่ะ น่ารักมันจะมีขายยกเซตในเว็บอะซึ่งราคาก็จะ up ขึ้นไปอย่างอันนี้มันตกตัวละ300เยนใช่ปะเขาก็จะ up ไปเท่าหนึ่งเป็นชุดคือตกแล้วตัวละ600เยนนะเขาก็ขายแบบยกเซตไปเลยคือ มันก็ดีกว่าตรงที่ว่าคือถ้าคุณไปหยอดเนี่ยคุณไม่สามารถเลือกได้นึกออกใช่ปะก็แล้วแต่ดวงมึงอาจจะได้เจอตัวซ้ำมาก็ได้เราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ตรงนั้นคือแบบโอเคเรายอมเสีย double แต่ว่าเราได้แบบครบเซตมาเลยอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ความสะดวกของคนนะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรสำหรับตัวนี้ฉันก็ ไปหยอดมาได้2ตัวน่ารักดูดิ เซเลอร์มูน อันนี้คุณ หน้ากากทักซิโดคิดนามอยู่ตรงไหนวะอ๋อเขาถือดอกไม้ด้วยนะเว้ยต่อไปก็กาชาปองเหมือนกันแต่ว่าเซตนี้ ฉันจัดยกเซต มาเลยนี่เป็นกระจกน้อยๆอันนี้ให้ดูรูปก่อน จะเป็นเซตกระจกเล็กๆน่ารัก ซึ่งก็นั่นแหละ ตามที่บอกว่า คุณสามารถไปหยอดได้แต่ตัวเนี้ยแถวบ้านฉันไม่เคยเจอที่หยอดแบบนี้เลย ก็เจอในเว็บเขาก็ขายทั้งเซตเนี้ย 3,500 เยนซึ่งมันมีทั้งหมด กี่อัน 1 2 3 4 5 อัน มี5อัน 3,500 เยนแกคิดดูดิคือแค่กไปหยอดก็อันละ300 เยนนะแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะแกอาจจะได้ซ้ำหรือว่าอาจจะได้ไม่ได้อย่างที่ตัวที่อยากได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเสียเงินแต่ว่า เป็นไงได้ครบมาเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาหยอดด้วย ก็มาเปิดกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเป็นอย่างนี้ เราแกะดูดีกว่านะ น่ารักอ่ะมันก็ไม่ใหญ่หรอกนะ เล็กๆดูดิเป็นกระจกเล็กๆก็แบบ วิตายวันนี้หน้าฉันแบบสองปากเอาไว้แงะขี้ฟันได้นี่ เวลากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จอะไรเงี้ยก็แบบดูเช็คขี้ฟันซิมีติดมีพริกติดหรือเปล่า เป็นอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดออกได้ เปิดออกมาได้แกอาจจะแบบว่าเอาไว้เก็บอะไรอะเบอร์ผู้ชายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ได้เบอร์ผู้ชายมาก็แบบเก็บไลน์ผู้ชายมาแล้วก็แบบ เอาไปไหมคะอะไรอันนี้รู้สึกว่ากระจกเขาจะเล็กกว่าไอ้วงกลมเมื่อกี้นะวงกลมเมื่อกี้จะใหญ่กว่าแต่ว่าก็ ส่องอะไรได้ไหมก็ไม่เท่าไหร่คือจริงๆมันจะดูเบลอๆนะเพราะว่ามันมีพลาสติกติดอยู่ คือถ้าเราแกะพลาสติกออกมันก็ใสปิ๊งอะ มันก็เป็นกระจกได้อันหนึ่งอะดูดิแกะพลาสติกออกมันก็ใสกิ้งนะ ส่องขี้ฟันได้อยู่นะ เล็กไปหน่อยว่ะอันเนี้ยแต่ว่าก็โอเคเฮ้ยแต่ตรงนี้อันนี้ที่เก็บของมันใหญ่หน่อย ลึกกว่าวงกลมเมื่อกี้ จ้า น่ารักอีกแล้ว จะบอกว่าสิ่งนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของหายาก โอ้ อันนี้เป็นวงกลม ใหญ่หน่อย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของหายาก แล้วราคามันก็จะอัพขึ้นไป คือญี่ปุ่นเขาก็ฉลาดนะ ตรงที่ว่าเขาทำอะไรพวกนี้มา แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่แบบ limited อะ เป็น limited มูลค่ามันก็จะสูง มันก็จะแบบดูแพง ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จ้ะ แทนที่แบบว่าจะขาย ทำออกมาเยอะๆ แล้วก็ขายขายขาย มันก็แบบเกลอปะมันก็มีเยอะก็ไม่แบบ ต่อไปอันนี้เหมือนจะเป็น finale ของเขานะ มีปีกด้วยเห็นปะ ต้องแงะออกมา เอาปีกใส่ด้านหลังมันตรงเนี้ย มันจะมีช่องให้ใส่ ต้องเปิดอันนี้ก่อนนะ เนี่ย มันก็จะมีตรงนี้ใช่ปะก็ใส่ พอปิดปั๊บ มันก็จะแบบ โอ้โอ้โอ้บิน บิน ไม่ใช่ตลกละ ก็จะบินได้ สวย นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมด ประมาณนี้ที่เรามีใช่เปล่า ก็จะมีกระจกทั้งหลายแหล่ จริงๆ ฉันน่าจะเรียงตามนั้นเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ก็จะมีกระจก 5 เซต 5 อัน แล้วก็คุณทักซิโด น้องเซเลอร์มูนดูท่ายืนเขาน่ารักก็ นี่ก็จะเป็นปากกาที่แบบว่าเป็น point pen ด้วย มีสีขาดสีแดงไปอันหนึ่งเสียใจอยู่จนทุกวันนี้ จ้ะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นเซเลอร์มูนที่เอามาอวด แต่ว่ายังไม่จบฉันมีอีกอันหนึ่งฉันเพิ่งได้มาเมื่อวานมันน่ารักมากเลย ฉันก็เลยแบบ ต้องอวด เดี๋ยวนี้ นั่นก็คือโตโตโร่ จ้าจ้า น่ารักไหม รู้ไหมนี้อะไร จะให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้เป็น puzzle เป็นตัวต่อ เป็นจิ๊กซอว์นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะคะ มันเดี๋ยวให้ดูนะ มีหนึ่งลาย อันนี้ใช่ไหมเป็น โตโตโร่แล้วก็อันนี้สองลาย ลายที่สอง แล้วก็อันนี้ลายที่สาม มีทั้งหมดสามลาย ซึ่ง เหล่านี้นะ มันเป็น puzzle แต่มันไม่ใช่ มันแบบ it's not just puzzle you know มันเป็นจดหมาย มันน่ารักตรงไหนรู้ไหม นี่เราจะให้ดูวิธีการใช้ของเขา คือว่าขั้นที่หนึ่ง คุณเอาตัว puzzle นี้ออกมานะคะ แล้วก็คุณเขียนจดหมายไปด้านหลัง เขียนแบบ ฉันรักคุณ ฉันแอบชอบคุณมานาน ฉันแบบ เฮ้ย เราไปดูหนังกันไหม เราอะไรแบบ มึงจะพรรณนาหารากอะไรแบบเออหรือว่าเราซื้อหวยโต๊ดเต็งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งให้คนขายหวยมันก็จะงง แล้วมันก็จะไม่รับหวยเราหรือเปล่า ก็แบบเขียนไปด้านหลัง จะเขียนอะไรก็เขียนไป เสร็จแล้วก็ทำลายมันแกะมันออก แล้วก็ใส่มาลงในซอง แล้วก็ส่งจดหมายไปให้กับคนที่เราต้องการส่ง พอเวลาเขาแกะออกมาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมานั่งต่อ แล้วก็พอหลังจากที่เขาต่อ ตัวนี้ได้ปุ๊บ ด้านหลังเขาก็จะเห็นข้อความในจดหมายของเราอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักอะ มันน่ารักอะฉันแบบเฮ้ยน่ารักจังเลย แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีซองให้ใส่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะแกะดูกัน แบบว่าใส่แล้วก็สามารถแขวนโชว์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเนอะมันเหมาะที่จะให้กับคนที่แบบพิเศษอ่ะเอ้ย แล้วก็ไม่น่า not ไม่ใช่มีแค่นั้นนะจ๊ะ ก็จะมีเป็นกระดาษเขียนจดหมายด้วย อยู่ตรงนี้ จะเป็นกระดาษเขียนจดหมายด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ มันน่ารักก็อะไรเขียนว่าอะไรคะ อ่านสิ For sale in Japan only 2014 made in Japan นะจ๊ะ ก็อันนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไปรษณีย์ทั่วไปของญี่ปุ่นนะ แกะดูกันดีกว่า เป็นซีลที่แบบเวลาเราเขียนจดหมายแล้วเราก็ติดติดคนญี่ปุ่นเขาจะชอบอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักใช่ปะ มีกระดาษให้สองแผ่น เขียนข้อความด้านหลัง ด้านหลังจะมีเส้น ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้ ก็จะเขียนก็จะอะไรก็ได้ แล้วแต่ น่ารัก เนี่ยก็จะเป็นเอาไว้เขียนอะข้างหน้า จ่าหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นสติกเกอร์เว้ย ใช่ปะคือแบบว่าสมมติเรามีซองจดหมายใช่ปะเราก็แบบว่า เนี่ยเป็นสติกเกอร์แกะได้ปะ มีซองจดหมายใช่ปะก็ดึงอันเนี้ยแล้วก็ติดลงไปอะไรเงี้ย นี่ไงแกมันเป็น puzzle แล้วก็เนี่ยเขามีกล่องพลาสติกให้ใส่ ซึ่งแบบว่า คือซึ่งกล่องพลาสติกเนี่ยนะ พอผู้รับใช่ไหมคะ เขาได้ไปอย่างนี้ปุ๊บ เขาก็พอเขาต่อเสร็จแล้วอ่ะเขาก็เอาตัวจิ๊กซอว์นั้นนะใส่ แล้วก็เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยแกะออกมา แล้วก็สามารถแขวนแล้วก็โชว์ได้เห็นไหมมันมีรูก็แบบแขวนโชว์อะได้เลยอะไรเงี้ย เก๋ เซตนี้ทั้งเซตนะคะ ราคา 700 หรือ 800 เยนประมาณเนี้ยค่ะ ลองไปหาซื้อดูได้ถ้าชอบใจ ลายต่อไปก็จะเป็นตัวโตโตโร่ปะไอตัวมันเรียกตัวอะไร ก็โตโตโร่แหละ ซึ่งข้างในมันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเหมือนใบไม้ มีสามารถม้วนม้วนพับ พับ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 ได้แล้วเป็นอย่างนี้ เขียนเขียนแล้วก็เป็นอย่างนี้ เออ เห็นปะน่ารักเนาะเขาพูดอ่ะน่ารักจังเลย ดูดี จบไหมจบสิ มีอะไรอวดอีกอะพอละ ฉันหิวข้าวจะไปกินข้าวก่อนนะแล้วฉันมีเวลาฉันจะมาทำอย่างอื่นต่อ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะมอมอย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 มอยมอยบ๊ายบาย ไปซื้อนะ น่ารักตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะต้องทานแกเอง ชิว